บทที่ สองร้อยยี่สิบห้า หัวหน้าของหลอดแห่งดวงดาวเก้าดวงไม่สามารถถอดออกได้ เจ้านายที่อยู่ยงคงกระพันกำลังจะเกิดหัวของหลอดเก้าดาวบทที่ สองร้อยยี่สิบห้า ของข้อความหลักไม่สามารถถอดออกได้ การฆ่ายังคงดำเนินต่อไป ดวงอาทิตย์อบอุ่นแต่เมื่อทุกคนมองไปที่พระราชวังจิ๋วซิงที่ถูกสังหารอย่างต่อเนื่องปรมาจารย์แห่งอาณาจักรศักดิ์สิทธิ์และนิกายราชามังกรพวกเขาเพียงรู้สึกเย็นชาและหนาวสั่นบนหลังของพวกเขา มีปรมาจารย์มากมายในวังเก้าดาวอาณาจักรแห่งเรือนจำปราบปรามและนิกายราชามังกรและยังมีปรมาจารย์เครื่องบินหลายคนอย่างไรก็ตามภายใต้การล้อมของ แอล ยู หยิปิงปรมาจารย์ของเครื่องบินมังกรเงินหนึ่งแสนตัวและผู้ควบคุมเครื่องบินไม่มีการต่อต้านโดยไม่คาดคิดแม้ว่าปรมาจารย์แห่งวังเก้าดาวจะระดมกองกำลังระดับเก้าดาวมันคงไร้ประโยชน์แม้ว่าอาณาจักรศักดิ์สิทธิ์ที่คุมขังอาณาจักรศักดิ์สิทธิ์และนิกายราชามังกรจะระดมรูปแบบการสังหารที่แข็งแกร่งที่สุดของนิกายที่เกี่ยวข้องก็ตามมันก็ไร้ประโยชน์ จิวซิงพาเลสอาณาจักรแห่งการสังหารคุกเจ้านายของดราก้อนคิงเสกคือไข่และเจ้านายของเครื่องบินมังกรเงินหนึ่งแสนของ แอล ยู หยิปิงไม่ใช่หินแต่เป็นเหล็กที่ดีนี่คือรูปแบบการฆ่าแบบไหนทุกคนเฝ้าดูการโจมตีของ แอล ยู หยิปิงจากหลอดแห่งเครื่องบินมังกรเงินแสนเงินทะเลฟ้าร้องและเทพเจ้าสายฟ้าขนาดยักษ์ปรากฏขึ้นและพวกเขาอดตกใจไม่ได้ พวกเขาเคยเห็นรูปแบบการสังหารแล้วแต่ไม่เคยเห็นรูปแบบการสังหารที่น่าสะพรึงกลัวเช่นนี้มาก่อน โดยทั่วไปยิ่งมีคนจูงใจขบวนการสังหารมากเท่าไหร่ก็ยิ่งยากที่จะรวมการเคลื่อนไหวแต่ทุกการเคลื่อนไหวของปรมาจารย์ของเครื่องบินหนึ่งแสนลำภายใต้ แอล ยู หยิปิงนั้นรวมกันเป็นหนึ่งเดียวและไม่มีความแตกต่างเลยมันสอดคล้องกันโดยสิ้นเชิง ดี วาย Thunder ที่ทำลายล้างเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องปรมาจารย์เครื่องบินในวังระดับเก้าดาวและแม้แต่ผู้ควบคุมเครื่องบินก็ถูกสังหาร และทุกคนก็ตกตะลึงเมื่อพบว่าปรมาจารย์ระดับหนึ่งแสนแห่ง แอล ยู หยิปิงไม่มีผู้บาดเจ็บแม้แต่คนเดียวหนึ่งแสนคนได้กลายเป็นทั้งหมดในสายตาของทุกคนผู้คนจำนวนหนึ่งแสนคนเหล่านี้เป็นทะเลฟ้าร้องและพวกเขาเป็นเทพเจ้าที่บังเกิดทีละคนและพวกมันถูกรวมเข้าด้วยกันอย่างสมบูรณ์ ในที่สุดการฆ่าก็หยุดลงโลกก็เงียบลงอีกครั้งบนท้องฟ้าไม่มีวังจิวซิงดราก้อนคิงเสกเจ้านายของดีวายคิงดอมและไม่มีพื้นดินมีเพียงศพที่ไม่รู้จัก ใบหน้าของหลู่ยี่ผิงสงบตั้งแต่ต้นจนจบเมื่อมองไปที่หลอดแห่งหนึ่งแสนเครื่องบินแม้ว่าความแข็งแกร่งจะดีขึ้นมากแต่พลังการต่อสู้ก็ยังอ่อนแอเกินไปหลอดแห่งเครื่องบินหนึ่งแสนลำก้มศีรษะลงเมื่อผู้เชี่ยวชาญจากทุกทิศทุกทางได้ยินถ้อยคำเหล่านั้นพวกเขาก็รู้สึกแปลกในใจ หลังจากนั้นหลู่อี้ผิงนำเจ้าแห่งเครื่องบินหนึ่งแสนลำกลับไปที่วัง ดับเบิลยู จี Star และขอให้ทุกคนฝึกฝนอย่างหนัก ในสายตาของปรมาจารย์คนอื่นๆหลอดแห่งเครื่องบินหนึ่งแสนลำมีพลังการต่อสู้ที่น่าทึ่งแต่ในสายตาของ แอล ยู หยิปิงมันเบาบางมากและมันก็ยังห่างไกลจากความต้องการของเขา อย่างไรก็ตาม แอล ยู หยิปิงก็รู้ว่าต้องใช้เวลาจู่ๆหลู่ยี่ผิงก็ชกต่อยคลื่นหมัดก็ผ่านไปและอาคารในเมืองจิ๋วซิงก็ถูกไถและคลื่นหมัดก็หยุดที่หน้าคลังสมบัติของเมืองจิ๋วซิง แอล ยู หยิปิงและหลองจีเอาจินนิวก้าวไปข้างหน้าและมาถึงบ้านสมบัติของเมืองจิ๋วซิง ราศีพฤษภเขามังกรเพิกเฉยต่อข้อจำกัดมากมายที่ประตูบ้านสมบัติของนายสตาร์ซิตี้และโบกมือให้ปลาตัวเล็กๆที่อยู่ในมือของเขาโดยตรงทุบประตูบ้านสมบัติออกเป็นชิ้นๆ ภายในห้องสมบัติของนายสตาร์ซิตี้กระแสน้ำของแสงดาวได้ไหลรินออกมา ผ่านประตูบ้านสมบัติที่ถูกทุกๆคนเห็นว่าบ้านสมบัติเต็มไปด้วยหินเทพดาราเส้นเลือดวิญญาณดวงดาวและยาอายุวัฒนะ เนื่องจากการฝึกฝนของนายสตาร์มาสเตอร์สมบัตินายสตาร์ส่วนใหญ่เป็นสมบัติของสตาร์ นอกจากดาวฤกษ์ทารกแล้วยังมีสมบัติอื่นๆมากมายในสวรรค์และโลกซึ่งทั้งหมดนี้หาได้ยาก หลอดแห่งดวงดาวทั้งเก้าคือหลอดแห่งเก้าเครื่องบินและเครื่องบินทั้งหมดอยู่ภายใต้การควบคุมของเขาความมั่งคั่งของบ้านสมบัติเก้าดาวสามารถจินตนาการได้แม้ว่าทุกคนจะมองเห็นได้เพียงชั้นนอกของคลังสมบัติแต่ก็เพียงพอที่จะทำให้ทุกคนกลืนได้หลู่ยี่ผิงเหลือบมองไปยังบ้านสมบัติเก้าดาวและเมื่อเขายกมือขึ้นบ้านสมบัติเก้าดาวทั้งหมดก็ถูกยกขึ้นและทรายและหินที่อยู่รอบๆก็กลิ้งลงมา หลังจากยกบ้านสมบัติระดับเก้าดาว หลู่อี้ผิงก็โยนมันเข้าไปในพื้นที่หนึ่งในหม้อใหญ่ฉียนคุนและวางไว้กับวังฉินเซิงและสมบัติของถ้ำของหลอดแห่งเทพเจ้า มันเป็นสิ่งที่ไร้ประโยชน์ทั้งหมดหลู่อี้ผิงส่ายหัว กับวังศักดิ์สิทธิ์ของฉิน เมื่อเทียบกับสมบัติของหลอดแห่งเทพเจ้าในถ้ำบ้านสมบัติระดับเก้าดาวแห่งนี้ดูโทรมมาก ผู้มีอำนาจที่อยู่รอบๆได้ยินหลู่อี้ผิงกล่าวว่าสมบัติในบ้านสมบัติระดับเก้าดาวล้วนแต่ไร้ประโยชน์และพวกเขาเกือบจะอาเจียนเป็นเลือด หลังจากนั้น แอล ยู หยิปิงและหลองจีเอาจินนิวก็ก้าวขึ้นไปในอากาศและจากไปตามด้วยไหเอ็กซีและคนอื่นๆอีกหลายคน จนกระทั่งร่างของ แอล ยู หยิปิงและหลายคนหายไปวิญญาณของทุกคนก็ยังไม่กลับคืนสู่ร่างของพวกเขา เมืองเก้าดาวจบแล้ว ผู้นำนิกายพูดด้วยเสียงต่ำ วันก่อนหลอดแห่งเก้าดวงดาวต่อยซุนเจิ้งเต๋อและเขาได้รับการเลื่อนตำแหน่งให้อยู่ในอันดับที่สิบในรายชื่อเทพเจ้าหวันซองมาแสดงความยินดีกับเขาตอนนี้เจ้าแห่งเก้าดาวได้สังหารเมืองเก้าดาว ห่างกันแค่วันเดียว ติดอยู่บนเกาะที่ว่างเปล่าปรมาจารย์แห่งเคออสสิงไฮมองไปที่ศีรษะของลอร์ดออฟไนสตาร์ซึ่งยังคงฝังอยู่ในกำแพงเมืองด้วยท่าทางที่ซับซ้อน ไปไปเอาหัวของลอร์ดเก้าดาวออกในที่สุดเจ้าของเกาะของเกาะแทรปสกายไอแลนด์ได้พูดกับเจ้านายภายใต้คำสั่งของเขา เจ้านายควรให้เกียรติแล้วจึงบินไปข้างหน้าและมาที่ศีรษะของลอร์ดเก้าดาว แต่เมื่อเขากำลังจะเหยียดมือออกเพื่อถอดลอร์ดเก้าดาว เขาก็พบว่าหัวหน้าของลอร์ดแห่งเก้าดาว ดูเหมือนว่าเก้าดาวจะถูกจับได้ ความแข็งแกร่งนั้นคงที่และเขาก็ออกแรงป้อนนมโดยไม่ขยับศีรษะ เมื่อทุกคนเห็นสิ่งนี้ก็ไม่ได้ที่จะประหลาดใจ ปรมาจารย์แห่งเกาะแทรปสกายไอแลนด์แต่ช่วงหลังสุดไม่สามารถแม้แต่จะล้มศีรษะลงได้ ใบหน้าของเจ้าของเกาะแห่งท้องฟ้าที่ติดอยู่จมลง และผู้ควบคุมเครื่องบินภายใต้คำสั่งของเขาได้ออกมาข้างหน้า อย่างไรก็ตามผู้ควบคุมเครื่องบินก้าวไปข้างหน้า แต่เขาก็ยังไม่สามารถลงได้ในท้ายที่สุดแม้แต่เจ้าของเกาะแห่งท้องฟ้าที่ติดอยู่ชอกซิงไฮไฮก็ริเริ่มขึ้นมือไม่สามารถถออดอ หลังจากที่ แอล ยู หยิปิงออกจากเมืองจิวซิงเขาก็กระตุ้นเจียนชูและยังคงสัมผัสเจียนชูบล็อกต่อไป เนื่องจากในป่าโบราณมีสิ่งปลูกสร้างมากมาย จึงอาจมีที่อื่นบนเครื่องบินระดับเก้าดาว ตอนนี้เจียนชู ระยะการตรวจจับของมันถูกขยายเป็นสิบไมล์รอบๆ และด้วยการลงโทษ Eye of Thunder ของ แอล ยู หยิปิงทำให้ค้นหาได้ง่ายขึ้นมาก อย่างไรก็ตามพลังของบุคคลนั้นถูกจำกัดในที่สุด ดังนั้น แอล ยู หยิปิงจึงมาที่เมืองสิงเลด้วยเครื่องบินไนสตาร์โดยตั้งใจที่จะมอบความไว้วางใจทรูโกอไลแอนในเมืองสิงเลเพื่อช่วยเขาสอบถามเกี่ยวกับการสร้างบล็อก เมืองสิงเลเป็นเมืองที่ใหญ่เป็นอันดับสองบนเครื่องบินเก้าดาว ทรูโกอไลแอนไม่ได้เป็นเพียงสำนักข่าวที่ใหญ่ที่สุดในเครื่องบินไนสตาร์แต่ยังเป็นสำนักข่าวที่ใหญ่ที่สุดในเซเว่นทีนเพลนด้วยทรูโกอไลแอนมีสำนักงานสาขาบนเครื่องบินหลายลำและมีสำนักงานใหญ่อยู่ในวอยเพลน นายน้อยต้องการสอบถามเกี่ยวกับท่อนไม้แบบนี้เหรอมัคคนายกของหลีกเจิ้นจินค่อนข้างแปลกใจหลังจากได้ยินลักษณะของท่อนไม้ที่หลู่ยี่ผิงบรรยายไว้ หลู่ยี่ผิงตกใจและถามว่าคุณหมายถึงนอกจากฉันยังมีคนอื่นที่ต้องการให้คุณถามเกี่ยวกับท่อนไม้แบบนี้จาก จินจินหลีกมัคคนายกของจินจินหลีกพยักหน้าใช่และเขาก็แค่ออกจากเซนจินหลีกของเรา แอล ยู หยิปิงและดราก้อนฮอนทอรัสมองหน้ากัน ทั้งสองนึกถึงเผ่ามอดหยินในเวลาเดียวกัน มีคนน้อยมากที่สอบถามเกี่ยวกับการสร้างบล็อกต้นไม้และมีแนวโน้มมากว่าจะเป็นตระกูลมอดยินหรือเผ่าปีศาจสีม่วงภายใต้ตระกูลยินหมอด หลู่ยี่ผิงถามว่าเขาไปทางไหน มัคคนายกส่ายหัวฉันไม่รู้ หลู่ยี่ผิงเอาหินวิญญาณระดับสวรรค์หนึ่งร้อยล้านก้อนไปให้มัคคนายกบอกให้เขารู้ แจ้งให้เขาทราบหลังจากข่าวบล็อกต้นไม้ หลังจากออกจากข้อมูลติดต่อแล้ว แอล ยู หยิปิงออกจากเซนจินหลีกปล่อย Eye of Thunder Punishment เพื่อค้นหาอีกฝ่ายและในที่สุดก็เห็นบุคคลที่น่าสงสัยในภาคใต้นอกเมือง บทที่ สองร้อยยี่สิบหก เผ่าปีศาจสีม่วงรังปีศาจ เจ้านายที่อยู่ยงคงกระพันกำลังจะเกิดเล่มที่ สองร้อยยี่สิบหก อีกฝ่ายในรังปีศาจเผ่าอสูรสีม่วงแต่งกายด้วยชุดสีดำและทั้งร่างของเขาปกคลุมไปด้วยพลังแห่งปีศาจความเร็วนั้นเร็วมากการเดินเป็นภูเขาป่าและภูเขา หลู่ยี่ผิงหลบและเดินไปอีกด้านหนึ่ง ใคร จู่ๆร่างชายเสื้อฟ้าก็ปรากฏตัวขึ้นตรงหน้าเขา อีกฝ่ายตกใจและหยุดกระทันหัน เผ่าปีศาจสีม่วง แอล ยู หยิปิงมองไปที่อีกฝ่ายและพูดอย่างเฉยเมย แม้ว่าคู่ต่อสู้จะปกคลุมไปด้วยพลังแห่งปีศาจแต่พลังพิเศษของสายเลือดของเผ่าปีศาจสีม่วงก็ไม่สามารถปกปิดจากหลู่ยี่ผิงได้ คุณคือใคร ปรมาจารย์อสูรสีม่วงสะดุ้งถอยห่างออกไปทั้งร่างของเขาเปล่งประกายด้วยแสง และเขาก็แอบบีบรูนหลบหนีไว้ในมือ เมื่อเห็นว่าอีกฝ่ายแอบหนีบรูนหลบหนี ลู่อี้ผิงไม่สนใจเขาถ่ายรูปด้วยมือข้างหนึ่งและถ่ายรูปของอีกฝ่ายหนึ่งต่อหน้าเขา อีกฝ่ายตกใจและทุบรูนหลบหนีในมือของเขา แต่พบว่าพื้นที่โดยรอบแข็งตัวอย่างสมบูรณ์ และรูนหลบหนีของเขาซึ่งกล่าวกันว่าสามารถ teleport ในอวกาศกลับไร้ประโยชน์โดยสิ้นเชิงหลังจากบดขยี้มัน แอลยูหยิปิงปิดกั้นพลังศักดิ์สิทธิ์ของคู่ต่อสู้และค้นหาจิตวิญญาณของเขา หลังจากนั้นไม่นานการค้นหาวิญญาณก็สิ้นสุดลงและด้วยมือจับเจ้าแห่งเผ่าอสูรม่วงก็ถูกบดขยี้ ปรมาจารย์อสูรสีม่วงคนนี้อาจไม่เข้าใจจนกระทั่งเขาตาย ด้วยความแข็งแกร่งของเขาที่สามารถทะลุเครื่องบินทั้ง สิบเจ็ด ลำได้อย่างสมบูรณ์ เขาจะถูกชายหนุ่มเสื้อน้ำเงินที่จู่ๆปรากฏตัวขึ้นหนีบจนตาย และเมื่อเขาตายเขาไม่รู้ด้วยซ้ำว่าทำไมอีกฝ่ายถึงฆ่าเขา เผ่าจิ้งจอกเจ็ดวิญญาณ หลู่อี้ผิงกล่าว ผ่านเจ้านายของเผ่าอสูรม่วงเขาได้เรียนรู้ว่ารังเล็กๆของเผ่าปีศาจม่วงอยู่ในกลุ่มจิ้งจอกเจ็ดวิญญาณ ซึ่งเป็นหนึ่งในสองรังเล็กๆของเผ่าปีศาจม่วงในเครื่องบินทั้ง สิบเจ็ด ลำ อีกรังอยู่ในระนาบว่างเปล่าและแม้แต่ผู้เชี่ยวชาญเผ่าอสูรสีม่วงก็รู้เพียงว่ารังเล็กๆอีกรังอยู่ในระนาบว่างเปล่าแต่เขาไม่รู้ว่ามันอยู่ที่ไหน ดวงตาของแอลยูหยิปิงเย็นชา Seven Spirit Fox Clan โดยไม่คาดคิดเผ่าจิ้งจอกเจ็ดวิญญาณกลายเป็นรังของมารของเผ่าปีศาจม่วง ผู้เชี่ยวชาญ ในเวลานี้ดราก้อนฮอนทอรัสและไฮเอ็กซีก็มาถึงทีละคน ราศีพฤษภเขามังกรเหลือบมองไปที่หมอกโลหิตบนท้องฟ้า ไปที่เผ่าจิ้งจอกเจ็ดวิญญาณ แอลยูหยิปิงกล่าวว่ารังปีศาจของซีจี Demon Clan อยู่ใน Seven Spirit Fox Clan บีเขามังกรราศีพฤษภก็ประหลาดใจเช่นกัน รังปีศาจของเผ่าปีศาจสีม่วงนั้นแท้จริงแล้วอยู่ในกลุ่มจิ้งจอกเจ็ดวิญญาณ ทันใดนั้นหลู่อี้ผิงและราศีพฤษภเขามังกรก็มาถึงเผ่าจิ้งจอกเจ็ดวิญญาณ เผ่าจิ้งจอกเจ็ดวิญญาณเป็นเผ่าโบราณ ซึ่งอยู่ในอันดับที่สี่ในสิบอันดับแรกของมหาอำนาจในเครื่องบินเก้าดาว เทือกเขาที่ครอบครองโดยเผ่าจิ้งจอกเจ็ดวิญญาณเรียกว่าภูเขากิลิงซึ่งตั้งชื่อตามตระกูลจิ้งจอกเจ็ดวิญญาณ เมื่อแอลยูหยิปิงและคนอื่นๆอีกหลายคนมาที่กิลิงเมลเทนท้องฟ้าก็สดใสแล้ว แสงอาทิตย์ยามเช้าสาดส่องบนยอดเขากิลิงเมลเทนสะท้อนแสงหลากสีสัน นี่คือเหตุผลสำหรับวิญญาณทั้งเจ็ดของเผ่าจิ้งจอกเจ็ดวิญญาณ เผ่าจิ้งจอกเจ็ดวิญญาณมีเลือดของวิญญาณทั้งเจ็ดหลังจากที่ได้เป็นพระเจ้าแล้วพลังศักดิ์สิทธิ์จะกลายเป็นพลังพิเศษจากสวรรค์ พลังศักดิ์สิทธิ์นี้มีสีสันจึงเรียกว่าพลังศักดิ์สิทธิ์ของ Seven Spirit เนื่องจากกลุ่มจิ้งจอกเจ็ดวิญญาณได้รับการฝึกฝนในภูเขากิลิงตลอดทั้งปีพลังศักดิ์สิทธิ์ของ Seven Spirit ได้แทรกซึมเข้าไปในเทือกเขาดังนั้นเทือกเขาจึงเต็มไปด้วยพลังศักดิ์สิทธิ์ของ Seven Spirit ภายใต้ดวงอาทิตย์ยอดเขา Seven Spirit Mountain มีแสงสีต่างๆ อย่างไรก็ตามเมื่อแอลยูหยิปิงและหลายคนมาที่เชิงเขาสองเมนในภูเขากิลิงพวกเขาพบว่ามีใครบางคนกำลังต่อสู้อยู่ Party Fighting สองพี่น้องสวยมาก ในทางกลับกันมันเป็นศิษย์ของกิลิงเมลเทนเดิมทีแอลยูหยิปิงไม่สนใจแต่เมื่อพี่สาวน้องสาวทั้งคู่แทงด้วยดาบหนึ่งเล่มและดาบหนึ่งเล่มและระเบิดแสงดาบที่เหมือนดอกไม้ออกมาไม่เพียงแต่แอลยูหยิปิงเท่านั้นแต่ยังมีราศีพฤษภเขามังกรด้วยก็เป็นเรื่องที่น่าประหลาดใจมาก วิชาดาบส่วนหัว วิชาดาบเอกวนหัวเป็นวิชาดาบของลูโอชุยในตอนนั้น พี่น้องคู่นี้รู้ทักษะดาบของหลัวสุยได้อย่างไร วิชาดาบส่วนหัว ในทันทีเขาได้แทงศิษย์คนหนึ่งของเผ่าจิ้งจอกเจ็ดวิญญาณและศิษย์ของเผ่าจิ้งจอกเจ็ดวิญญาณก็ถูกส่งไป สาวอสูรตัวหนาซ้ำแล้วซ้ำเล่าเพื่อก่อปัญหาให้กลุ่มจิ้งจอกเจ็ดวิญญาณของฉัน สาวกอีกคนหนึ่งของเผ่าจิ้งจอกเจ็ดวิญญาณโกรธจัดวันนี้ข้าช่วยท่านไม่ได้ เมื่อพูดถึงเรื่องนี้ร่างกายของเขาถูกกระตุ้นด้วยพลังศักดิ์สิทธิ์และทันใดนั้นเขาก็ตบฝ่ามือ ยิงใส่สองสาว ผู้หญิงสองคนเป็นจุดสูงสุดของช่วงปลายของพระเจ้าที่แท้จริง และสาวกของเผ่าจิ้งจอกวิญญาณทั้งเจ็ดก็เป็นจุดสูงสุดของช่วงปลายของพระเจ้าที่แท้จริง อย่างไรก็ตามหลังจากที่เหล่าสาวกของจิ้งจอกเจ็ดวิญญาณได้กระตุ้นพลังของ Seven Spirit ผู้หญิงทั้งสองก็ถูกระงับและในไม่ช้าพวกเขาก็เสียเปรียบ คุณตระกูลจิ้งจอกเจ็ดวิญญาณโสเคียงน่ารังเกียจและไร้ยางอายคุณขโมยสมขีวิงลองของเราเราแค่อยากพบผู้เฒ่าของคุณและแสวงหาความยุติธรรมแต่เราถูกทาสของโสเคียงปิดกั้นคุณครั้งแล้วครั้งเล่าลู่หลานซึ่งสวมชุดสีเขียวกล่าวอย่างโกรธเคืองใบหน้าของลูกศิษย์ของเผ่าจิ้งจอกเจ็ดวิญญาณจมลงไร้สาระสมขีวิงลองถูกพบโดยผู้อาวุโสโสเคียงของฉันในป่าโบราณพงแลนที่สวมชุดสีแดงเยาะเย้ยเรื่องไร้สาระแบบนี้เป็นเพียงโสเคียงและโสเคียงคุณแค่หลอกตัวเองทันใดนั้นสาวกของ Seven Spirit Fox Clan ก็ยกฝ่ามือขึ้นสองครั้งแล้วกระแทกไปทางทั้งสองคนในฝ่ามือของเขานอกจากพลังอันศักดิ์สิทธิ์ของ Seven Spirit Fox Clan แล้วยังมีแสงแห่งความมืดอีกด้วย ผู้หญิงสองคนตกใจและเมื่อพวกเขาเห็นว่ากำลังฝ่ามือกำลังจะตีผู้หญิงสองคนทันใดนั้นแสงดาบก็พุ่งขึ้นไปในอากาศและทำลายฝ่ามือของสาวกของตระกูลจิ้งจอกเจ็ดวิญญาณในทันที ฝูงชนตกตะลึงเมื่อทุกคนมองดูก็เห็นชายหนุ่มสวมเสื้อเชิ้ตสีน้ำเงินและชายผมบลอนด์ผู้แข็งแกร่งเดินตามมาตามด้วยชายชราสี่คนที่อยู่ข้างหลังพวกเขา อันที่ยิงไปเมื่อกี้คือดาบทรราชเมื่อเอลยูหยิปิงและหลองจีเอาจินนิวเข้ามาร่างหนึ่งก็โผล่ออกมาจาก Seven Spirit Fox Sect และมาถึงที่เกิดเหตุ ผู้เฒ่าโจเฉียงเมื่อเห็นบุคคลนั้นมาสาวกหลายคนของเผ่าจิ้งจอกเจ็ดวิญญาณก็ก้าวไปข้างหน้าอย่างรวดเร็วเพื่อแสดงความยินดี คนที่มาคือโสเขียงผู้อาวุโสของ Seven Spirit Fox Clan และศิษย์ของเอกูหันเวนบรรพบุรุษของ Seven Spirit Fox Clan หลังจากที่โจเฉียงมาเหลือบมองไปที่ผู้หญิงสองคนจากนั้นมองไปที่เอลยูหยิปิงและพูดอย่างเย็นชาว่าฉันไม่รู้ว่าอะไรดีหรือไม่ดีจากนั้นกลุ่มจิ้งจอกเจ็ดวิญญาณของเราจะสร้างปัญหาอีกครั้งวันนี้ไม่มีใครสามารถออกไปได้อย่างไรก็ตามทันทีที่เขาพูดจบเขาถูกจับโดยราศีพฤษภเขามังกรและถืออยู่ตรงหน้าเขาจากนั้นฝ่ามือทอรัสเขามังกรก็สอดเข้าไปในหน้าอกของคู่ต่อสู้โดยตรงแล้วดึงหนอนเวทสีม่วงออกมา ราศีพฤษภเขามังกรอย่างเย็นชาว่าหนอนปีศาจหัวใจสีม่วงกินหนอนของเผ่าปีศาจม่วงโซเคียงตื่นตระหนกฉันไม่รู้ว่าคุณกำลังพูดถึงอะไรลองฮอนทอราสไม่สนใจที่จะพูดเรื่องไร้สาระและตบมันโดยตรงด้วยฝ่ามือ ทุกคนมองไปที่ร่างที่ถูกทุบของโซเคียงและตกตะลึงแม้แต่พี่สาวน้องสาวหัวคีวิงแลนด์และฮงแลนด์ก็ตกตะลึง คุณสาวกของ Seven Spirit Fox Clan ซึ่งอยู่ที่จุดสูงสุดของ True God ตอนปลายมองไปที่ดราก้อนฮอนทอรัสด้วยความตกใจและโกรธ ราศีพฤษภเขามังกรตบลูกศิษย์ของเผ่าจิ้งจอกเจ็ดวิญญาณและทุบมันลงบนภูเขาแห่งหนึ่ง บรรดาผู้ที่ฝึกฝนการฝึกฝนของซีจี Demon Clan จะต้องตายทั้งหมดเมื่อสาวกของเผ่าจิ้งจอกเจ็ดวิญญาณทุบลงกับพื้นเขาถูกดึงให้ตายไปแล้ว ใครสอนวิชาดาบส่วนหัวของเจ้าหลู่ยี่ผิงถามผู้หญิงสองคนผู้หญิงสองคนตกใจกับความโหดเหี้ยมของราศีพฤษภเขามังกรแต่ไม่กล้าโกหกคำถามของหลู่ยี่ผิงและกล่าวว่าพ่อของเราสอนฉันคุณพ่อของคุณเอลยูหยิปิงรู้สึกประหลาดใจเอลยูแลนพยักหน้าพ่อของฉันได้รับบาดเจ็บสาหัสในขั้นต้นเราพบสมขีวิงลองเพื่อรักษาอาการบาดเจ็บของพ่อฉันฉันไม่ได้คาดหวังว่าสมขีวิงลองจะถูกโสเคียงเอาไปหลู่ยี่ผิงกล่าวว่าคุณรอฉันที่นี่หลังจากพูดแล้วบินไปยังดินแดนบรรพบุรุษของ Seven Spirit Fox Clan ดราก้อนฮอนทอรัสไฮเอ็กซีและอีกสองสามคนติดตาม บทที่สองร้อยยี่สิบเจ็ดปีศาจศักดิ์สิทธิ์เป็นเพียงหนึ่งในสาวกที่มีชื่อของฉันซิสเตอร์หัวลู่หลานและหองอหลานมองดูหลู่ยี่ผิงและคนอื่นๆในทิศทางที่พวกเขากำลังจะจากไปซึ่งเป็นเรื่องที่น่าประหลาดใจมาก พี่สาวนั่นดูเหมือนจะเป็นทิศทางของดินแดนบรรพบุรุษของ Seven Spirit Fox Clan พวกเขาจะเข้าสู่ดินแดนบรรพบุรุษของ Seven Spirit Fox Clan หรือไม่หลู่หลานกล่าว หลังจากสังหารผู้อาวุโสของเผ่าจิ้งจอกเจ็ดวิญญาณเขายังบุกเข้าไปในดินแดนบรรพบุรุษของเผ่าจิ้งจอกเจ็ดวิญญาณคนพวกนี้บ้าหรือเปล่าพงแลนก็ดูประหลาดใจเช่นกันพี่สาวเราต้องรอเขาจริงๆเหรอหลู่หลานกล่าวฮองแลนก้าวไปข้างหน้าหยิบวัตถุอวกาศของโซเคียงขึ้นมาบนพื้นแล้วพบสมมังกรเขียวของพวกมันเธอไตร่ตรองเข้าไปใกล้ๆและซ่อนก่อนถ้าคนผู้นี้ไม่ออกมาหลังจากผ่านไปนานเราจะจากไปในเวลานี้ข่าวที่ว่าโจเฉียงถูกสังหารก็สร้างความตื่นตระหนกให้กับเจ้าหน้าที่อาวุโสของเผ่าจิ้งจอกเจ็ดวิญญาณ คงจะดีถ้าเป็นผู้อาวุโสธรรมดาแต่โจเฉียงเป็นศิษย์โดยตรงของเอกูหานเวนบรรพบุรุษของ Seven Spirit Fox Clan เอกูหานเวนเป็นผู้ควบคุมเครื่องบินตอนนี้อีกฝ่ายอยู่ที่ไหนอูซูโอปรมาจารย์ของตระกูล Seven Spirit Fox กล่าวอย่างเย็นชา หลังจากที่อีกฝ่ายฆ่าผู้อาวุโสโจเถียง สิ่งที่แปลกคือพวกเขาไม่ได้หลบหนี แต่บุกเข้าไปในภูเขากิลิง ผู้เฒ่ากล่าว บุกเข้าไปในภูเขากิลิง กูซูโอและผู้เชี่ยวชาญจากตระกูลกิลิงงูรู้สึกประหลาดใจ ใช่และเมื่อมองดูทิศทางของพวกเขาดูเหมือนว่าพวกเขาจะไปยังดินแดนบรรพบุรุษผู้เฒ่าพูดอีกครั้ง ไปที่ดินแดนบรรพบุรุษกูซูโอและเจ้านายของตระกูลกิลิงงูรู้สึกประหลาดใจมากยิ่งขึ้น คุณตามฉันมาและจับอีกฝ่ายอย่าปล่อยให้อีกฝ่ายรบกวนบรรพบุรุษจำนวนมากในดินแดนบรรพบุรุษโดยเฉพาะบรรพบุรุษผู้ยิ่งใหญ่หูยูยานซิลหูซูโอกล่าวด้วยใบหน้าที่จริงจัง ทันทีที่เขาและเจ้านายของเผ่าจิ้งจอกเจ็ดวิญญาณในที่เกิดเหตุได้แหวกอากาศและไปจับแอลยูหยิปิง เมื่อหูซูโอและคนอื่นๆรีบเข้ามาผู้เฒ่าคนหนึ่งรายงานด้วยความตื่นตระหนกผู้เฒ่าได้ข่าวว่าผู้เฒ่าอีกคนหนึ่งและผู้อาวุโสสองคนถูกอีกฝ่ายฆ่าตาย อะไรหูซูโอและคนอื่นๆต่างก็โกรธ ทุกคนปฏิบัติตามคำสั่งและเมื่อพวกเขาพบกันให้อำนาจทั้งหมดแก่ข้าในการปราบปรามพวกเขาหูซูโอกล่าวอย่างโกรธเคืองหูซูโอและปรมาจารย์ของ Seven Spirit Fox เร่งความเร็วขึ้น ในเวลานี้หลู่อี้ผิงและหลายคนมาที่ดินแดนบรรพบุรุษของเผ่าจิ้งจอกเจ็ดวิญญาณ อาจารย์ให้ฉันมา ราศีพฤษภเขามังกรกล่าว หลู่ยี่ผิงพยักหน้า ปลาตัวเล็กปรากฏขึ้นในมือของราศีพฤษภเขามังกร ปลาตัวเล็กตัวใหญ่ขึ้นทันทีและฟื้นร่างอย่างสมบูรณ์ ครึ่งหนึ่งของสัตว์ศักดิ์สิทธิ์ขุนเพ็งที่ใหญ่เท่ากับขุนเพ็งฉันซองปกคลุมภูเขาของ Seven Spirit Fox Clan เหล่าสาวกที่ฝึกฝนบนยอดเขาของ Seven Spirit Fox Clan รู้สึกแปลกๆและมองขึ้นไปบนท้องฟ้า ฮูซูโอและคนอื่นๆที่กำลังรีบไปยังดินแดนบรรพบุรุษทันใดนั้นรู้สึกว่าท้องฟ้ามืดลงและพวกเขาทุกคนก็เงยหน้าขึ้นมอง ในดินแดนบรรพบุรุษของ Seven Spirit Fox Clan บรรพบุรุษเอกูหานเวนได้ยินรายงานว่าศิษย์ของเขาโซเขียนถูกฆ่าตายและเขาก็ไม่ได้ที่จะโกรธ ฮูซูโอไอกูหานเวนสาวกทั้งหมดของ Seven Spirit Fox Clan เห็นปลาในเวลาเดียวกัน พวกเขาไม่เคยคิดเลยว่าจะมีปลาตัวใหญ่ขนาดนี้ในโลก ตอนนี้ปลาที่มองไม่เห็นจุดจบก็พุ่งลงมายังดินแดนบรรพบุรุษจิ้งจอกเจ็ดตน ใบหน้าของฮูซูโอเปลี่ยนไป การแสดงออกของเอกูหานเวนเปลี่ยนไป ในดินแดนบรรพบุรุษสีหน้าของบรรพบุรุษที่เห็นปลานี้เปลี่ยนไป แม้แต่หูยูยันซิลบรรพบุรุษที่แข็งแกร่งที่สุดของ Seven Spirit Fox Clan ก็ตะโกนอย่างรวดเร็วในขณะนี้หลบหนี ขณะที่เสียงคำรามของหูยูยันซิลแผ่ซ่านไปทั่วดินแดนบรรพบุรุษของ Seven Spirit Fox Clan ปลาตัวเล็กตัวใหญ่ที่หาตัวจับยากก็ตกลงมา บูม ราวกับว่ากำลังจะตาย เสียงดังที่สั่นสะเทือนโลกทำให้สาวกทั้งหมดของ Seven Spirit Fox Clan อาจารย์ทั้งหมดสูญเสียเสียงทั้งหมดในหูของพวกเขาและทุกคนดูเหมือนจะถูกกระทบกระแทกและจิตใจของพวกเขาก็หึ่ง พลังทำลายล้างและคลื่นเสียงที่น่าสะพรึงกลัวกระทบเข้ากับภูเขาโดยรอบ ก็มีเสียงดังกึกก้อง ยอดเขาที่อยู่รอบๆบางส่วนพังลงมาโดยตรงบ้างก็แตกตรงและบ้างก็ปรากฏเป็นรอยเหมือนแมงมุม ในดินแดนบรรพบุรุษพระราชวังต่างๆเหมือนกับข้าวเกรียบกรอบระเบิดอย่างไม่หยุดหย่อนและกลายเป็นแป้งฝุ่น ในเวลาเดียวกันผีสีม่วงหลายตัวก็บินมาจากส่วนลึกของดินแดนบรรพบุรุษ เมื่อผีสีม่วงเหล่านี้บินจากส่วนลึกของดินแดนบรรพบุรุษ ปลาตัวเล็กตัวใหญ่ที่ไม่มีใครเทียบได้พุ่งขึ้นไปในอากาศกวาดไปมาราวกับซากศพ ผีสีม่วงมองดูสัตว์ศักดิ์สิทธิ์คุณเพงกวาดคำรามด้วยความโกรธและตบพวกเขาด้วยฝ่ามือ ฝ่ามือศพปีศาจม่วง พลังงานปีศาจสีม่วงนั้นเปรียบเสมือนแม่น้ำปีศาจสีม่วงขนาดใหญ่หลายแห่งและรัศมีของซากศพที่น่าสะพรึงกลัวนั้นมีหลายพันชั้น แต่สัตว์ในตำนานคุณเพงได้กวาดฝ่ามือของซากศพปีศาจสีม่วงออกไปในทันที จากนั้นจึงกวาดล้างผีสีม่วงหลายตัวด้วยโมเมนตัมที่ไม่หยุดยั้ง ทันใดนั้นผีสีม่วงก็ถูกพัดพาไปและถูกกระแทกเข้าไปในส่วนลึกของดินแดนบรรพบุรุษ หูยูยันซิลบรรพบุรุษของ Seven Spirit Fox Clan ตกใจมากคุณเป็นใคร แอลยูหยิปิงเหลือบมองหูยูยันซิลยิงด้วยมือข้างหนึ่งแล้วนำหูยูยันซิลไปที่ด้านหน้าเป็นเพราะหูยูยันซิลลี้ภัยในซีจี Demon Clan ที่ดินแดนบรรพบุรุษของ Seven Spirit Fox Clan กลายเป็นรังปีศาจของซีจี Demon Clan แอลยูหยิปิงมองไปที่หูยูยันซิลอย่างเฉยเมยเมื่อเห็นว่าหูยูยันซิลรู้สึกหนาวสั่นในใจแอลยูหยิปิงโยนหูยูยันซิลเข้าไปในปากยักษ์ของสัตว์ในตำนานขุนเพง สัตว์ในตำนานขุนเพงกัดและหูยูยันซิลกรีดร้องหูซูโอปรมาจารย์ของ Seven Spirit Fox Clan ที่เข้ามาเพิ่งเห็นฉากหูยูยันซิลถูกโยนเข้าไปในปากยักษ์ของสัตว์ในตำนานขุนเพงโดยแอลยูหยิปิงและขาของเขาทั้งหมดอ่อนแอ ท่านหลู่อี้ผิง หูซูโอและบรรพบุรุษที่ได้พบกับแอลยูหยิปิงเมื่อเขาตกลงไปในถ้ำทุกคนคุกเข่าลงบนพื้นใบหน้าของพวกเขาซีด แอลยูหยิปิงหันศีรษะไปด้านข้างและเหลือบมองหูซูโอซึ่งคุกเข่าอยู่ไกลๆ หูซูโอตัวสั่น อย่างไรก็ตามไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญของ Seven Spirit Fox Clan ทุกคนที่เข้าร่วมกลุ่ม Purple Demon ดังนั้นแอลยูหยิปิงจึงไม่ฆ่าหูซูโอ หลู่ยี่ผิงก้าวก้าวเข้ามาที่ส่วนลึกของดินแดนบรรพบุรุษจิ้งจอกเจ็ดวิญญาณและเห็นว่าปรมาจารย์ซีจี Demon ทั้งหกผู้ถูกทุบเข้าไปในส่วนลึกของดินแดนบรรพบุรุษจิ้งจอกเจ็ดวิญญาณนั้นเป็นชายและหญิงทั้งเด็กและผู้ใหญ่ของพวกเขาได้ตายไปแล้ว หนึ่งในนั้นมองไปที่แอลยูหยิปิงและยิ้มอย่างมีเลือดฝาดคุณคือแอลยูหยิปิงเจ้าแห่งปีศาจศักดิ์สิทธิ์ที่สิบในรายชื่อเทพที่ได้รับการเลื่อนตำแหน่งใหม่หลู่ยี่ผิงถ้าคุณต่อสู้กับเผ่าอสูรม่วงของพวกเราคุณก็จะจบไม่สวยหลู่ยี่ผิงมองดูเจ้าแห่งเผ่าอสูรม่วงอย่างดูถูกเจ้ารู้แค่ว่าข้าคือหลู่ยี่ผิงเจ้าแห่งปีศาจศักดิ์สิทธิ์แต่เจ้าไม่รู้หรือว่าปีศาจศักดิ์สิทธิ์เป็นเพียงหนึ่งในสาวกที่มีชื่อของฉันปรมาจารย์หลายคนของเผ่าปีศาจม่วงตกใจ Holy Demon สาวกของแอลยูหยิปิงเพียงคนเดียวแล้วยังเป็นลูกศิษย์ชื่อฉันมีลูกศิษย์ที่มีชื่อหลายสิบคนหลู่ยี่พูดอย่างใจเย็นยกเว้นสองคนนี้คนอื่นๆทั้งหมดแข็งแกร่งกว่าอสูรศักดิ์สิทธิ์ฉันยังมีสาวกสายตรงหลักสี่คนด้วยสาวกนับสิบสองคนเท่านั้นอ่อนแอกว่านักบุญปีศาจปรมาจารย์แห่งเผ่าอสูรม่วงอยู่ในความงุนงงนิ้วของแอลยูหยิปิงปรากฏขึ้นพร้อมกับสายฟ้าแลบแสงฟ้าร้องนี้กลายเป็นสีเทาฟ้าร้องสีเทาปีศาจสีม่วงหลายตนไม่เคยได้ยินเรื่องนี้ ฟ้าร้องสีเทาในมือของแอลยูหยิปิงตกใส่คนหลายคนและทันใดนั้นหลายคนก็หายไป สังหารทุกคนที่ใช้เผ่าปีศาจม่วงและฝึกฝนการฝึกของเผ่าปีศาจม่วงหลู่อี้ผิงพูดกับหลงเจียวจินหอนิว ในเวลาเดียวกันหมัดก็กระแทกเปิดวังในส่วนที่ลึกที่สุดของดินแดนบรรพบุรุษเพียงเพื่อดูบล็อกต้นไม้จำนวนมากกองซ้อนอยู่ภายในวังซึ่งทั้งหมดสร้างบล็อกต้นไม้ บทที่สองร้อยยี่สิบแปดสู่ระนาบว่างเปล่าบล็อกก่อสร้างเหล่านี้บางส่วนสูงหนึ่งเมตรบางส่วนสูงครึ่งเมตรและบางส่วนมีขนาดเท่ากำปั้นเท่านั้นมีทั้งหมดมากกว่าเจ็ดสิบบล็อกแอลยูหยิปิงรู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งด้วยท่อนไม้ก่อสร้างเหล่านี้ต้นไม้ก่อสร้างของเขาควรจะสามารถเติบโตได้สูงถึงสองร้อยเมตรหรือไม่แอลยูหยิปิงวางท่อนไม้เหล่านี้ทั้งหมดลงในเขียนคุณขอรอนแล้วค้นหาอีกครั้งหลังจากยืนยันว่าไม่มีท่อนไม้อีกแล้วเขาก็ยอมแพ้ เมื่อออกมาจากดินแดนบรรพบุรุษฉันเห็นราศีพฤษภเขามังกรทุบทีละคนทิ้งระเบิดและสังหารบรรพบุรุษหรือสาวกของเผ่าจิ้งจอกเจ็ดวิญญาณที่รับใช้เผ่าอสูรม่วง หูซูโอผู้เฒ่าของ Seven Spirit Fox Clan และคนอื่นๆคุกเข่าลงที่นั่นไม่กล้าขยับ ปลาตะเพียนในมือของราศีพฤษภเขามังกรโบกมือครู่หนึ่งและในที่สุดก็หยุด แม้ว่าราศีพฤษภเขามังกรจะหยุดหูซูโอและคนอื่นๆยังคงหวาดกลัว หลังจากที่หลองจีเอาจินนิวและคนอื่นๆแก้ปัญหาส่วนที่เหลือของซีจี Demon Race แล้วแอลยูหยิปิงขอให้หูซูโอและคนอื่นๆลุกขึ้นโดยไม่ทำให้หูซูโอและคนอื่นๆอับอายแล้วออกจากภูเขากิลิงกับหลองจีเอาจินนิวและคนอื่นๆหูซูโอและคนอื่นๆมองไปที่แอลยูหยิปิงที่กำลังจากไปมองไปที่ศพทั่วพื้นดินมองไปยังดินแดนบรรพบุรุษที่ไม่มีใครรู้จักและอยากจะร้องไห้โดยไม่มีน้ำตา พี่น้องหัวหลูแลนและห่องแลนที่ซ่อนตัวอยู่ที่เชิงภูเขาแห่งหนึ่งนอกภูเขากิลิง ก็ตกใจเช่นกันเมื่อพวกเขาได้ยินเสียงดังจากท้องฟ้าที่สั่นสะเทือนจากภูเขากิลิง พี่สาวเราไปกันเถอะลู่หลานกล่าวว่าพวกเขาไม่ได้ออกมานานนักฉันเกรงว่าพวกเขาจะถูกผู้เชี่ยวชาญจากเผ่าจิ้งจอกเจ็ดวิญญาณทุบตีจนตายพงแลนลังเลอยู่ครู่หนึ่งและในที่สุดก็พยักหน้า อย่างไรก็ตามเมื่อทั้งสองกำลังจะจากไปพวกเขาก็ตัวแข็งทันทีและเห็นร่างหลายตัวบินออกมาจากทิศทางของภูเขากิลิงนั่นคือชายหนุ่มเสื้อฟ้ามาก่อน คุณสบายดีไหมแอลยูแลนมองไปที่แอลยูหยิปิงด้วยความประหลาดใจหลู่ยี่ผิงยิ้มและกล่าวว่าฉันรู้จักหูซูโอผู้เฒ่าผู้เฒ่าของ Seven Spirit Fox Clan มันเป็นคนรู้จักเก่าจริงๆเขาและหูซูโอพบกันในถ้ำ Falling God Cave มาก่อน คนรู้จักเก่าพงแลนมองไปที่แอลยูหยิปิงอย่างสงสัยโสมขีวิงลองคุณพบมันหรือไม่หลู่อี้ผิงเปลี่ยนเรื่องและถามด้วยรอยยิ้ม แอลยูแลนรู้สึกอายเล็กน้อยที่ได้ยินแอลยูหยิปิงพูดถึงเรื่องนี้เธอพยักหน้าและพูดว่าฉันพบแล้วขอบคุณสำหรับการยิงของคุณตอนนี้หลู่ยี่ผิงยิ้มและกล่าวว่ามันก็แค่งานและลูกน้องของฉันเป็นคนยิงมันมีดแอลยูแลนและฮงแลนขอบคุณบ่าดาวซึ่งทำให้บ่าดาวรู้สึกอับอายเล็กน้อยเขารู้ว่าความแข็งแกร่งของเขาอยู่ต่อหน้าหลู่ยี่ผิง ตั้งแต่พบโสมขีวิงลองแล้วไปกันเถอะหลู่อี้ผิงกล่าวว่าข้ามีเรื่องจะถามท่านพ่อลู่ แลนถามอย่างสงสัยนายน้อยต้องการถามเกี่ยวกับวิชาดาบเอกวนหัวหลู่อี้ผิงกล่าวพยักหน้าแบนเทคนิคดาบส่วนหัวนี้ฉันได้ยินพ่อของฉันพูดว่าเขาได้รับมันในระนาบว่างเปล่าเมื่อหลายปีก่อนหลู่หลานกล่าว เครื่องบินเป็นโมฆะ แอล ยู หยิปิงรู้สึกประหลาดใจไม่กี่คนเดินและพูดคุยและออกจากภูเขากิลิงหลังจากนั้นครึ่งวัน แอล ยู หยิปิงและอีกสองสามคนมาที่หุบเขาหุบเขาไม่ใหญ่มีดอกไม้และต้นไม้แต่ดอกไม้และต้นไม้เหล่านี้เป็นเพียงพันธุ์ทั่วไปและปีก็ไม่เก่าดูเหมือนว่าพวกเขาจะปลูกใหม่ เลเอาในหุบเขาก็ไม่เลวคุณจะเห็นผู้หญิงคิดรอบคอบ พี่สาวสองคนและพ่อของพวกเขาอาศัยอยู่ในถ้ำสองแห่งในหุบเขาถ้ำมีลักษณะเฉพาะเหมือนคฤหาสน์หลังเล็กเมื่อมีคนมาสองสามคนพ่อของเด็กผู้หญิงสองคนกำลังนั่งขัดสมาธิบนเตียงหยกเย็นๆเพื่อรักษาบาดแผลของเขา อยู่สีฟางพ่อของลูกสาวสองคนตกใจเมื่อเห็นแอลยูหยิปิงและคนอื่นๆแต่เขาโล่งใจเมื่อได้ยินว่าผู้หญิงสองคนบอกว่าแอลยูหยิปิงและคนอื่นๆช่วยลูกสาวสองคนให้ได้ขี่วิงลองกินเซงกลับคืนมา อย่างไรก็ตามอยู่สีฟางยังคงมองแอลยูหยิปิงด้วยสายตาที่น่าสงสัยแต่แอลยูหยิปิงไม่สนใจ ผู้หญิงสองคนนำโสมขี่วิงลองออกมาและมอบพลังงานสมุนไพรให้อยู่สีฟาง แต่อาการบาดเจ็บของอยู่สีฟางนั้นรุนแรงมากแม้ว่าขี่วิงลองกินเซงจะดีแต่ก็สามารถระงับอาการบาดเจ็บได้ชั่วคราวเท่านั้น เมื่อเห็นสิ่งนี้หลู่ยี่ผิงก็หยิบต้นไม้สีทองสูงสิบเมตรที่พระเจ้าแห่งทวยเทพได้รับจากตงฟู่ออกมา โสมต้นไม้ลุกขึ้นยืนสูงบนท้องฟ้าก๊าซสมุนไพรโสมสีทองไหลลงมาราวกับน้ำตกและเทลงในร่างของอยู่สีฟางอยู่สีฟางเกือบจะหายใจไม่ออกด้วยก๊าซโสมที่น่าสะพรึงกลัวแต่แล้วเขาก็รู้สึกประหลาดใจที่พบว่าอาการบาดเจ็บในร่างกายของเขายังคงฟื้นตัวด้วยความเร็วที่น่าอัศจรรย์ หลังจากหายใจเข้าไปมากกว่าหนึ่งโหลอาการบาดเจ็บภายในของเขาก็หายเป็นปกติแล้ว ผู้หญิงสองคนมองไปที่ใบหน้าสีแดงก่ำของอยู่สีฟางแอร์และลมหายใจที่มั่นคงแข็งแกร่งกว่าก่อนได้รับบาดเจ็บและพวกเขาอดไม่ได้ที่จะมองไปที่โสมทองคำซึ่งสูงหลายสิบเมตร โสมสูงหลายสิบเมตรไม่เคยได้ยินมาก่อนและโสมนี้มีสีทองจริงๆโสมในโลกนี้มีความหลากหลายหรือไม่อยู่สีฟางไม่เคยเห็นโสมชนิดนี้มาก่อนและรู้สึกประหลาดใจหลู่อี้ผิงเอาโสมคืนอยู่สีฟางรู้สึกสูญเสียเขามีความรู้สึกว่าหากเขาสามารถใช้โสมนี้ฝึกฝนได้อีกสักสองสามวันเขาอาจจะสามารถฝ่าฟันไปได้ เมื่อเห็นว่าอาการบาดเจ็บของอยู่สีฟางหายดีแล้วแอลยูหยิปิงได้ถามเกี่ยวกับทักษะดาบของเอกวนหัว อยู่สีฟางลังเลและในที่สุดก็พูดว่าเทคนิคดาบเอกวนหัวนี้ถูกพบบนเกาะในเคออสซิงไฮในวอยเพลนโอเคออสซิงไฮหลู่ยี่ผิงไตร่ตรองและพูดว่าคุณยังจำเกาะไหนได้อยู่สีฟางส่ายหัวฉันได้รับมันเมื่อหนึ่งหมื่นปีที่แล้วตอนนั้นฉันถูกสัตว์ทะเลไล่ตามและหนีไปที่เกาะนั้นด้วยความตื่นตระหนกฉันจำไม่ได้ว่ามันคือเกาะอะไรหลองจีเอาจินนิวเห็นคำพูดที่ริบหรี่ของอยู่สีฟางเห็นได้ชัดว่าจงใจปกปิดและเยาะเย้ยจำไม่ได้ถ้าอย่างนั้นคุณจำตำแหน่งโดยประมาณได้เสมอเหรอไฮเอ็กซีทั้งสี่ขมวดคิ้วผู้หญิงสองคนช่วยพวกเขาจับโสมขีวิงลองกลับคืนมาตอนนี้แอลยูหยิปิงใช้โสมเพื่อช่วยอยู่สีฟางในการรักษาอาการบาดเจ็บอยู่สีฟางนี้ไม่เพียงแต่ไม่ได้กล่าวขอบคุณแต่ยังจงใจปกปิดที่ตั้งของเกาะด้วยหลู่ยี่ผิงกล่าวว่าถ้าคุณพาฉันไปที่นั่นและพบเกาะนั้น Chaos Star Water สองหยดนี้เป็นของคุณมี Chaos Star Water อีกสองหยดในมือของเขา หยดน้ำแห่งดวงดาวสองหยดอยู่ในฝ่ามือของแอลยูหยิปิงส่องแสงด้วยแสงของดวงดาวและอากาศแห่งความโกลาหลก็กระจายออกไป น้ำที่วุ่นวายของดวงดาวอยู่สีฟางและเด็กหญิงทั้งสองตกใจอยู่สีฟางกลืนกินเขามองไปที่แอลยูหยิปิงและรู้สึกเขินอายเล็กน้อยและกล่าวว่านายน้อยช่วยให้ฉันหายจากอาการบาดเจ็บแม้ว่าฉันจะพาลูกชายไปหาเกาะนั้นฉันควรจะยอมรับสิ่งล้ำค่าเช่นลูกชายของฉันได้หลู่ยี่ผิงโบกมือแล้วให้น้ำแห่งความโกลาหลของดวงดาวอีกสองหยด ถ้าอย่างนั้นเราไปกันเลยไหมหลู่ยี่ผิงถาม โอเคลูกรอเดี๋ยวผมทำความสะอาดให้หยูจือฟางกล่าว หลังจากนั้นไม่นานหลู่อี้ผิงและคนอื่นๆอีกสองสามคนก็ออกเดินทางและออกจากเครื่องบินเก้าดาวแล้วไปที่เครื่องบินว่าง เนื่องจากระยะทางไกลและอันตรายของสิ่งนี้ผู้หญิงทั้งสองจึงไม่ปฏิบัติตาม หลังจากออกจากเครื่องบินจิ๋วซิงแล้วแอลยูหยิปิงก็นำยานอวกาศแบล็กดราก้อนออกไป อยู่สีฟางจ้องไปที่เรือมังกรสีดำสนิทที่อยู่ข้างหน้าเขาตะลึงเขาไม่รู้ว่าเขาขึ้นไปบนเรือได้อย่างไร หลังจากที่ทุกคนขึ้นมาแล้วชีพจรทางจิตวิญญาณโดยกำเนิดก็กระตุ้นให้ยานอวกาศสร้างรูปแบบขนาดใหญ่ทันใดนั้นยานอวกาศกลายเป็นแสงสีดำแยกกาแลคอซีออกจากกันและบินอย่างรวดเร็วไปยังระนาบว่างเปล่า บทที่ สองร้อยยี่สิบเก้า ราชวงศ์ทะเลระหว่างทางเมื่อเจอพายุกาแล็กซี่และลูกเห็บยานอวกาศแบล็กดราก้อนก็พุ่งทะลุโดยตรง อยู่สีฟางมองดูพายุแม่น้ำแห่งดวงดาวซึ่งเพียงพอที่จะฉีกปรมาจารย์ขั้นสุดท้ายที่ถูกฉีกออกเป็นชิ้นๆถูกยานอวกาศแบล็กดราก้อนระเบิดและปากของเขาก็แห้ง หลังจากที่ยานอวกาศเฮยหลงระเบิดพายุกาแล็กซี่หยูจือฟางก็หยิบน้ำแห่งดวงดาวสองหยดที่วุ่นวายออกมาและส่งกลับไปยังหลู่อี้ผิง เอลยูหยิปิงมองไปที่อยู่สีฟางที่สั่นเทาและกล่าวว่าเพราะเป็นของคุณคุณยอมรับได้อยู่สีฟางเท่านั้นที่ยอมรับมันด้วยความมั่นใจระนาบโมคาคือระนาบแรกของเครื่องบินทั้งสิบเจ็ดลำซึ่งเป็นระนาบที่ใหญ่ที่สุดในบรรดาเครื่องบินทั้งสิบเจ็ดลำและเป็นระนาบที่รุ่งเรืองและรุ่งเรืองที่สุดของเครื่องบินทั้งสิบเจ็ดลำ หลังจากมาถึงเครื่องบินวอยแล้วเอลยูหยิปิงได้นำยานอวกาศไหลองออกไปและดราก้อนฮอนทอรัสได้ทำลายส่วนต่อประสานเครื่องบินโดยตรงและเข้าสู่พื้นที่วอยเพลน ไม่กี่คนไม่ได้หยุดเพียงแค่นั้นและบินตรงไปยังเคออสสิงไฮ ชาโอติกสตาร์ซีเป็นพื้นที่ทะเลที่ใหญ่ที่สุดในวอยเพลนตั้งอยู่ทางใต้ของวอยเพลนด้วยความเร็วของคนไม่กี่คนอาจใช้เวลาถึงสามหรือสี่วันกว่าจะมาถึง เมื่อเอลยูหยิปิงและอีก สองสาม คนมาถึงเคออสสิงไฮพระอาทิตย์กำลังพอดีเคออสสิงไฮมีชีวิตชีวามากและมันก็เป็นงานรื่นเริงหลังจากเอลยูหยิปิงและมีคนไม่กี่คนถามพวกเขารู้หรือไม่ว่านี่คือตระกูลทะเลแห่งเคออสสิงไฮที่จะจัดการประชุมศักดิ์สิทธิ์สี่ทะเลในทุกวันนี้ เคออสสิงไฮเป็นกองกำลังที่ใหญ่เป็นอันดับสามในวอยเพลนประกอบด้วยเผ่าทะเลมากมายการประชุมศักดิ์สิทธิ์สี่ทะเลจะจัดขึ้นทุกๆร้อยปีการประชุมศักดิ์สิทธิ์สี่ทะเลนี้เป็นการประชุมที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของเคออสสิงไฮแน่นอนว่านี่เป็นหนึ่งในงานที่ใหญ่ที่สุดในวอยเพลนดังนั้นสำหรับการประชุมศักดิ์สิทธิ์สี่ทะเลในเคออสสิงไฮจะมีกลุ่มและนิกายชั้นยอดมากมายในวอยเพลนจะมาเข้าร่วมยกเว้นตระกูลมหาและกองกำลังภายใต้ตระกูลมหาที่จะไม่เข้าร่วมการประชุมศักดิ์สิทธิ์สี่ทะเลกองกำลังพิเศษอื่นๆเกือบทั้งหมดในวอยเพลนจะเข้าร่วมมาที่คริสตจักรโฟซีสอยู่สีฟางเป็นผู้นำทางและหลายคนมาที่เกาะอยู่สีฟางกล่าว แม้ว่าเฉาซิงไห่จะเป็นเขตอำนาจของเผ่าทะเลสี่ทะเลแต่ก็ไม่ได้ห้ามไม่ให้ผู้อื่นเข้ามาดังนั้นหลู่อี้ผิงและคนอื่นๆจึงไม่ถูกขัดขวาง หลังจากบินได้ครู่หนึ่งอยู่สีฟางก็ชี้ไปที่เกาะขนาดใหญ่ที่อยู่ข้างหน้าเขาและพูดว่าท่านครับมันคือเกาะนั้นหลู่ยี่ผิงมองดูและเห็นว่าเกาะนี้ใหญ่โตราวกับผืนดินเล็กๆที่ลอยอยู่ในทะเลเกาะนี้ไม่มีพลังงานทางจิตวิญญาณและรกไปด้วยวัชพืชเห็นได้ชัดว่าเป็นเกาะร้าง ในไม่ช้าเอลยูหยิปิงและอีกสองสามคนมาที่เกาะร้างและล้มลง ผ่านไปกว่า หนึ่งหมื่น ปีแล้วและเกาะร้างก็ได้รับการเปลี่ยนแปลงบางอย่างตัวอย่างเช่นพื้นที่ภูเขาดั้งเดิมตอนนี้เติบโตด้วยพืชหลายชนิดและตอนนี้ยอดภูเขาบางส่วนกลายเป็นที่ราบ จากความทรงจำของเขาอยู่สีฟางได้นำเอลยูหยิปิงและคนอื่นๆไปทางใต้ของเกาะ อย่างไรก็ตามขณะที่หลู่อี้ผิงและคนอื่นๆเดินไปทางใต้ของเกาะพวกเขาก็ได้ยินเสียงข้างหน้าพวกเขา เผาซากศพของออฟทั้งหมดและทำความสะอาดให้ข้าหนึ่งในนั้นกล่าว ครับนายน้อยหลู่ยี่ผิงมองหน้ากันหลังจากได้ยินคำพูดนั้นดูเหมือนว่ามีคนฆ่าคนบนเกาะร้างแห่งนี้และต้องการทำลายศพแม้ว่าจะเป็นเรื่องแปลกแต่เอลยูหยิปิงและหลายคนยังคงเดินต่อไป ทันใดนั้นหลายคนเห็นกลุ่มหัวหน้าเผ่าทะเลต่อหน้าพวกเขาเผากองศพด้วยไฟศักดิ์สิทธิ์ศพเหล่านั้นค่อนข้างสูงและเป็นของเผ่าออฟ เป็นปรมาจารย์แห่งราชวงศ์ทะเลหยูจือฟางตกใจกลุ่มหัวหน้าเผ่าทะเลที่อยู่ข้างหน้าสวมชุดเกราะต่อสู้สีม่วงน้ำเงินที่มีลวดลายแปลกๆบนชุดเกราะซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของตระกูลจักรพรรดิแห่งท้องทะเลท่ามกลางกลุ่มทะเล ตระกูลจักรพรรดิทะเลเป็นพระราชวงศ์ในตระกูลทะเลสีทะเลเจ้าทะเลในแต่ละช่วงของเคออสซิงไฮเป็นหัวหน้าของตระกูลซีเอ็มเพอเรอร์เผ่าพันธุ์หลายสิบเผ่าในเผ่าทะเลล้วนนำโดยกลุ่มจักรพรรดิแห่งท้องทะเล เมื่ออยู่สีฟางเห็นว่าเขาเป็นเจ้านายของตระกูลไหฮวงเขารู้ว่ามันพัง ในขณะนี้ผู้เชี่ยวชาญมากกว่าสามสิบคนจากกลุ่มจักรพรรดิทะเลต่างก็มองข้ามไป เจ้านายของตระกูลจับพรรอดิตทะเลเห็นใครบางคนกำลังมา น่าแปลกที่เกาะร้างแห่งนี้ไม่ค่อยมีคนมาเยี่ยมเยียน นายน้อยฉันควรทำอย่างไร หัวหน้าเผ่าทะเลคนหนึ่งพูดกับผู้นำกลุ่มราชวงศ์ทะเลรุ่นเยาว์ ในสายตาของพระราชาแห่งท้องทะเลเจตนาฆ่ากล่าวว่าหากเจ้าต้องการตำหนิพวกเขาพวกเขาโชคร้ายฆ่าพวกเขาให้หมด โดยธรรมชาติแล้วการสังหารอของพวกมันจะไม่สามารถเปิดเผยได้ ผีเหล่านี้ไม่ใช่ผีธรรมดาแต่เป็นตระกูลเสือโคร่ง ทันใดนั้นผู้คนมากกว่าหนึ่งโหลจากหัวหน้าเผ่าทะเลก็เดินออกไปและบินไปทางแอลยูหยิปิงและทันใดนั้นดาบยาวในมือของพวกเขาก็ถูกฟันไปทางแอลยูหยิปิงและพลังงานดาบพุ่งขึ้นสู่ท้องฟ้า ผู้คนนับสิบเหล่านี้ล้วนอยู่ที่จุดสูงสุดของช่วงปลายของเหล่าทวยเทพและพวกเขาเป็นคนที่อาจเข้าสู่อาณาจักรของเจ้านายของเครื่องบินเมื่อใดก็ได้ หยูจือฟางตกใจ อย่างไรก็ตามเมื่อพลังดาบของคนนับสิบคนพุ่งเข้าใส่แอลยูหยิปิงทันใดนั้นชิยูก็โบกมือออกไปด้วยมือเดียวทันใดนั้นไฟก็ระเบิดและคลื่นไฟก็พุ่งขึ้นไปบนท้องฟ้าและคลื่นไฟเหล่านี้แสดงสีเงินแปลกๆทันใดนั้นพลังงานดาบทั้งหมดถูกตัดออกและเจ้านายของซีแคลนทั้งหมดก็ถูกไฟฟาดฟันและเกราะศักดิ์สิทธิ์ของตระกูลเซี่ยงไฮ้ก็ถูกฟันออกและพวกเขาทั้งหมดถูกยิงถอยหลังอาเจียนเป็นเลือดจากปากของพวกเขา เจ้านายของเผ่าทะเลรู้สึกประหลาดใจและประหลาดใจฟันดาบสีเงินดวงตาของจักรพรรดิหนุ่มแห่งท้องทะเลจับจ้องไปที่ชิยูและดวงตาของเขากำลังลุกไหม้คุณมาจากนิกายเกวินแม้ว่าจะไม่ได้เข้าสู่อำนาจสูงสุดสิบอันดับแรกของระนาบว่างเปล่าแต่ก็เป็นหนึ่งในมหาอำนาจที่อยู่ในวัยยี่สิบด้วยเช่นกัน ย้อนกลับไปในตอนนั้นชิยูเป็นหนึ่งในบรรพบุรุษของเกวินเซก ชิเยเวไม่พูดชายหนุ่มแห่งราชวงศ์ไหเหลือบมองแอลยูหยิปิงและคนอื่นๆขมวดคิ้วแล้วยิ้มฉันไม่คิดว่าคุณจะมาจากเกวินเซกคุณมาทำอะไรที่นี่แล้วเขาก็พูดว่าสิ่งที่คุณเห็นเมื่อครู่นี้ฉันหวังว่าคุณจะลืมเรื่องนี้ไปมิฉะนั้นอย่างอื่นละหลู่ยี่พูดอย่างใจเย็นมิฉะนั้นมันจะเป็นเหตุการณ์เล็กน้อยสำหรับพวกคุณทุกคนและคงจะไม่ดีถ้านิกายวายุครามเข้ามาเกี่ยวข้องใช่ไหมชายหนุ่มแห่งราชวงศ์ทะเลยิ้มยิ้มอย่างไร้เดียงสา อย่างไรก็ตามทันทีที่เขาพูดจบเขาถูกชาวราศีพฤษภเขามังกรตบที่ใบหน้าและชายหนุ่มของราชวงศ์แห่งท้องทะเลก็ถูกตบลงบนพื้นของเกาะร้าง พื้นดินแตกทรายและหินจำนวนนับไม่ถ้วนสาดกระเซ็นหัวหน้าเผ่าทะเลตะลึงงันและมองดูราชวงศ์ทะเลที่ถูกแทรกเข้าไปในพื้นของเกาะร้างอย่างโง่เขลาเผยให้เห็นเพียงส่วนหนึ่งของบั้นท้าย ต้นแบบหนุ่มปรมาจารย์แห่งซีแคลนรีบไปช่วยเยาวชนของซีรอยัลแคลนออกจากหลุม เมื่อเยาวชนของราชวงศ์ทะเลได้รับการช่วยเหลือใบหน้าทั้งหมดของเขาบิดเบี้ยวและปรมาจารย์แห่งราชวงศ์ทะเลแทบจำไม่ได้ ชายหนุ่มแห่งราชวงศ์แห่งท้องทะเลใช้เวลานานกว่าจะสงบลงได้เขาจ้องเขมองงอเขามังกรทอรัสด้วยความตกใจและโกรธ ไปกันเถอะอย่างไรก็ตามเขาไม่ได้พูดอะไรมากและพูดกับเจ้านายของเผ่าทะเลและในทันทีเยาวชนของราชวงศ์ทะเลก็จากไปในอากาศด้วยความช่วยเหลือจากผู้เชี่ยวชาญของเผ่าทะเล เมื่อมองไปที่หัวหน้าเผ่าทะเลที่จากไปอยู่สีฟางกล่าวอย่างกังวลว่าพวกเขามาจากตระกูลจักรพรรดิแห่งท้องทะเลตัวตนของชายหนุ่มนั้นไม่ธรรมดาเราควรจากไปโดยเร็วไม่เช่นนั้นพวกเขาจะนำเจ้านายของตระกูลจักรพรรดิทะเลต่อไปเราจะท่า คุณอยากไปคุณไปไม่ได้ไปทำไมคุณถึงอยากไปหลองจีเอาจินนิวยิ้มและกล่าวว่าจะดีกว่าถ้าพวกเขานำผู้เชี่ยวชาญคนอื่นๆจากราชวงศ์ทะเลมา